เมื่อวันที่ 1 กันยายน กองพัฒนาอุตสาหกรรมชุมชน กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ร่วมกับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจัดงานมอบรางวัลกิจกรรมพัฒนาผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ที่มีอัตลักษณ์ เพื่อเพิ่มมูลค่าในเชิงพาณิชย์ภาคกลางและภาคตะวันออก ให้กับผู้ประกอบการที่มีผลงานโดดเด่น หลังจากได้เข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ร่วมกับการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมมาช่วยส่งเสริมให้เกิดการขยายโอกาส ในการจัดจำหน่ายสินค้าเพิ่มขึ้นจำนวน 5 สาขารางวัล คือรางวัลสาขาผ้าและของแต่งกาย สาขาของใช้ของตกแต่งของที่ระลึก สาขาสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร สาขาอาหาร แล้วก็สาขาอื่นๆ โดยได้รับเกียรติจากนายใบน้อยสุวรรณชาตรี รองอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นผู้มอบรางวัลให้กับผู้ชนะทั้ง 5 สาขาภายในงานนี้อีกด้วย
วันนี้ก็ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการของเราเนาะวันนี้เราก็ประกาศรางวัลผู้ชนะเลิศ รางวัลที่1เนาะ5ราย รางวัลที่2 5ราย รางวัลที่3 5ราย นะครับก็ ต้องบอกว่า เป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ที่ทำให้ ผู้ประกอบการของเราเนี่ย มี เขาเรียกว่ามีที่จะทำให้ สินค้าของเขาได้รู้หรือต่อยอดอะไรต่างๆไปแล้วก็ รวมไปถึงว่า คนข้างนอกจะได้รู้ว่าใน จังภาคกลางกับภาคตะวันออกเนี่ย นะครับว่ามันมีสินค้าดีๆหรือมีผลิตภัณฑ์ดีๆอะไรพวกนี้ แล้วก็คนเหล่านี้พอเข้าร่วมโครงการของเราเนี่ยมาเจอครูที่ดีๆ นะครับคือเจอครูที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านนะครับว่าเพราะว่าสินค้าแต่ละสินค้านี่มันมาหลายรูปแบบใช่ไหมฮะไม่ว่าทั้งอาหารทั้งผ้าทั้งอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็มาเจอครูมาเจออาจารย์หรือมาเจอนักออกแบบที่ดีจะสอนพวกเขาให้เรียนรู้หรือให้ คือเขาเรียกว่ากลัดเกลาความคิดของเขาออกมาว่าต้องการแบบไหนแล้วมันจะตอบโจทย์ว่าผู้บริโภคเนี่ยที่จะบริโภคไอ้สินค้าพวกนี้ ได้แบบไหนในยุคแต่ละยุคไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าหนึ่งมันคงไว้กับ ความเป็นอัตลักษณ์ ความเป็นวัฒนธรรมของแต่ละพื้นเพตรงนี้ คือทางกรมส่งเสริมเนี่ยเราก็ได้คุยกับทางอาจารย์อะไรตรงนี้เราสร้างแพลตฟอร์มอะไรต่างๆขึ้นอยู่ในออนไลน์อะไรพวกนี้นะครับแล้วสินค้าเหล่านี้มันจะไปตั้งอยู่เป็นแพลตฟอร์มหรือเป็นห้างหนึ่งในแพลตฟอร์ม ของออนไลน์ตรงนี้นะครับว่าพอผู้ประกอบการตรงนี้ทำสินค้าอะไรที่สามารถที่จะเอาไปขายได้ก็เอาขึ้นไป ไว้บนไอ้แพลตฟอร์มตัวนี้นะครับในการที่จะให้ผู้บริโภคอะไรต่างๆเข้าไปดูนะครับว่า สินค้าแบบไหนแบบที่ท่านต้องการก็สามารถไปตั้งขายในนั้นได้ คือทางออนไลน์อะไรพวกนี้นะครับ ตรงเนี้ยเขาผลิตเสร็จแล้วก็เอาขึ้นขายตรงนั้นได้ แล้วต่อยอดไปถึงตรงที่ว่าคนที่ได้รางวัล15 ท่านเนี่ยนะครับ ก็จะ ไปออกรายการไอ้ผู้หญิงถึงผู้หญิงทางช่อง 3นะครับ ไปบันทึกเทปเพื่อที่จะโฆษณาประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์อะไรตรงนั้นด้วยนะครับ ท่าน ต้องคิดอย่างนี้ก่อน ตอนนี้เราเจอ โรคโควิดเนาะ โรคโควิดเนี่ยแล้วต่างชาติก็ไม่เข้ามา น้อยมาก ทีนี้ตอนนี้ มันเป็นสิ่งดีสิ่งหนึ่งที่ว่า เวลาชาวบ้านหรือ คนที่ตกงานหรือว่าลูกหลานอะไรต่างๆ ตอนนี้เขากลับไปอยู่บ้านหมดเลยพอกลับไปอยู่บ้านหมดไปเจอพ่อแม่พี่น้องอะไรต่างๆที่เนี่ยแล้วลองท่านลองดูไอ้พวกสินค้าอัตลักษณ์พวกเนี้ยส่วนใหญ่เมื่อกี้ท่านเห็นไหม15 รายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีอายุละ เป็นคนที่มีอายุแล้วคนเหล่านี้มัน อยู่บ้านแล้วก็ทำเนี่ยจะทำอาจจะเป็นรุ่นแรกหรือรุ่น2ที่ต่อยอดมาจากทวด ย่า นะต่อยอดมาทำเสร็จอะไรตรงเนี้ยทีนี้พอเด็กเหล่านี้กลับไปบ้านช่วงเนี้ย 6-7 เดือนตรงเนี้ยเขาสามารถที่จะไปบอกพ่อแม่เขาตรงนั้นน่ะสามารถต้องทำไปในทิศทางไหนประกอบกับที่มาเจอครูใช่ไหมแล้ว เขาอาจจะเอาความคิดของเด็กแล้วพวกนี้ไป ผสมปนเปกับพวกนั้นและทำให้สินค้ามันออกมาดีกว่าที่พ่อแม่เขาทำอยู่คนเดียวใช่ไหมมันเขาเรียกโลกมันกว้างขึ้นอ่ะเทคโนโลยีมันกว้างขึ้นเขาอาจจะใช้ทาง เทคโนโลยีเพื่อที่ไปช่วยขายช่วยค้าอะไรพวกนี้ให้กับพ่อแม่ตรงเนี้ยดีทีนี้พอประเทศเราเปิดที่ผมบอกเมื่อกี้บนเวทีอ่ะนะ พอประเทศเราเปิดตรงเนี้ยนักท่องเที่ยวมันมาแล้วตอนนี้นักท่องเที่ยวมันมองอยู่ในที่ว่าแพลตฟอร์มใช่ไหมว่ามีสินค้าอะไรบ้างพวกที่ว่ามันประกวดได้แล้วต่อไปปุ๊บเนี่ยนักท่องเที่ยวบอกเฮ้ยมันมีของดี ในภาคกลางนะไอ้นี้คือภาคกลางกับภาคตะวันออกเนาะทางชลบุรีทางระยองกับทางภาคกลางเนี่ยเอ้ตรงนั้นมีสินค้าแบบเนี้ยดี พอมาปุ๊บลงกรุงเทพเขาอาจจะมุ่งสู่ไปที่ตรงนั้นแล้วมันสามารถที่ขายได้ไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนละเมื่อก่อนใครบอกว่าสินค้าที่มาจากไอ้แถวต่างจังหวัดอะไรพวกเนี้ยเป็นสินค้าโอท็อปหรือสินค้าอะไรพวกเนี้ยมันเป็นสินค้าที่ไม่ทันสมัยเดี๋ยวนี้ มันต่างกับ ไอ้สมัยก่อนละ คนอยากใช้เยอะแล้วที่สำคัญมันจะมีเรื่องราว story ออกมาอีก ไอ้แพลตฟอร์ม thaizabb ตัวเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าห้างที่อยู่บนออนไลน์เนาะห้างที่อยู่บนออนไลน์ผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการนี้เฉพาะภาคกลางภาคตะวันออกมี52รายก็จะเอาสินค้าตรงนี้พอเสร็จโครงการเนี่ยเอาขึ้นไปห้างเพื่อจะดูพอเสร็จทั้งหมดมันจะมีทั้งหมด4ภาค4ภาคแล้วก็เราจะเอาพวกนี้ขึ้นไปบนออนไลน์หมด52คูณ4นะครับขึ้นไปตรงนั้นแล้วก็เพื่อที่จะให้ประชาชนหรือผู้บริโภคอะไรต่างๆเข้าไปแล้วเลือกซื้อ พวกสินค้าเหล่านั้นได้นะครับ ก็คือเนี่ยแพลตฟอร์มของ thaizabb ตรงนี้นะครับ ก็ฝาก ทาง พ่อแม่พี่น้องหรือนักท่องเที่ยวหรือคนไทยหรือชาวต่างชาตินะครับ ลองเข้าไปเยี่ยมชมได้ในแพลตฟอร์มของ thaizabb ซึ่ง เป็นการส่งเสริมการขายให้กับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการเกี่ยวกับเรื่องอัตลักษณ์ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับ ขอบคุณมากครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถซื้อสินค้าและผลิตภัณฑ์ผ่านทางเว็บไซต์ได้ที่เว็บไซต์ thaizabb.com ได้เลยนะคะ